แน่นอนนี่คือตัวอย่างฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอของคุณที่จะดึงอารมณ์ผู้ชมให้ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมจุด call to action CTA ที่สอดคล้องกับจังหวะเริ่มต้นของความลึกลับในเรื่องนี้ แผ่นป้ายบอกฉากฮุกเปิดเรื่อง บางครั้งความรักที่เราคิดว่าสวยงาม อาจซ่อน ความลับที่พร้อมจะฆ่าเราได้ทุกเมื่อ ค่ำคืนนั้นฝนตกหนักทั่วกรุงเทพ หญิงสาวคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างหน้าต่าง ในมือของเธอคือมีดที่เปื้อนเลือดของใครบางคน แต่เลือดนั้นไม่ใช่ของเธอ แล้วใครกันแน่ที่ตาย ใครกันแน่ที่โกหก และใครกันแน่ที่ยังไม่ยอมจากไป เสียงดนตรีเริ่มเข้ม ภาพตัดสลับเร็ว เรื่องนี้จะเปิดเผยด้านมืดของ ความรักที่ไม่มีใครกล้าเล่า และความจริงจะทำให้คุณหนาวจนถึงขั้วหัวใจ ส่องแสงแวววาว ชี้มือไปทางขวาถ้าอยากรู้ว่าความลับของ มีนา คืออะไร และใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรในเงา กดติดตามช่องนี้ไว้เลยแล้วฟังต่อให้จบ เพราะตอนต่อไปคุณอาจไม่กล้ารักใครอีกเลย ต้องการให้ผมเขียนฮุกแบบเสียงพากย์เปิดวิดีโอ โทนเล่าแบบหนัง ด้วยไหมครับ เช่นเวอร์ชั่นที่เหมาะให้ใส่เสียงบรรยาย 10-15 วินาทีแรกของคลิป เหมือนเทรลเลอร์หนัง ฝนตกหนักทั่วกรุงเทพ เสียงฟ้าผ่าดังสถานเหนือคอนโดสูงกลางเมือง หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่างมือเธอสั่นขณะถือมีดเล่มเล็กเปื้อนเลือด เลือดนั้นไม่ใช่ของเธอ กลิ่นเหล็กคาวลอยคลุ้งในห้อง นาฬิกาแขวนผนังเดินช้าๆเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะหยุดหมุน ชื่อของเธอคือ มีนา หญิงสาวผู้เคยเชื่อว่าความรักคือสิ่งสวยงาม แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นฝันร้าย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือ พายุ คนรักของเธอ หัวใจมีนากระตุกแรงเหมือนเวลาหยุดลงอีกครั้ง เธอรับสายด้วยเสียงสั่น พายุ นายอยู่ไหน เสียงหัวเราะเบาๆดังจากปลายสาย มีนา เธอรู้ไหมว่าฉันเห็นทุกอย่างแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้มมีนามองไปที่ร่างชายคนหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่บนพื้น เขาคือเพื่อนสนิทของพายุหรือบางทีอาจเป็นศัตรูที่ซ่อนอยู่ใต้คำว่าเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อ3 วันก่อน มีนาเพิ่งกลับจากตลาดนัดเย็นย่านสุขุมวิท แสงไฟจากแผงอาหารสะท้อนบนใบหน้าคนมากมาย เธอถือดอกไม้สีขาวในมือตั้งใจจะนำไปขอโทษพายุหลังจากทะเลาะกันอย่างหนัก แต่เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป เธอกลับเห็นพายุยืนอยู่กับผู้หญิงอีกคน ในมือของผู้หญิงคนนั้นคือสร้อยเส้นเดียวกับที่พายุเคยให้เธอในวันเกิด โลกของมีนาพังทลายตรงนั้น เธอเดินออกมาโดยไม่พูดอะไร ทิ้งไว้เพียงเสียงรองเท้ากระทบพื้นและหัวใจที่แตกสลาย คืนนั้นเธอไม่ได้นอน เธอนั่งอยู่หน้ากระจกมองตัวเองในเงาสะท้อน ในตาคู่นั้นไม่มีอีกแล้วรอยยิ้มของคนที่เชื่อในรัก รุ่งเช้ามีนานัดเจอกับกรเพื่อนสนิทของพายุ เขาคือคนที่เคยเตือนเธอว่าพายุไม่ใช่คนที่เธอคิด แต่เธอไม่เชื่อจนวันนี้ กรมองหน้าเธอแล้วพูดเสียงต่ำถ้าเธอยังรักเขาก็ต้องรู้ความจริงทั้งหมดก่อนจะสายเกินไป มีนาไม่เข้าใจ หมายความว่ายังไง กรยื่นซองเอกสารให้เธอ ข้างในคือรูปถ่ายจำนวนมากพายุกับผู้หญิงคนนั้นและตัวกรเอง เลือดในกายมีนาเย็นเฉียบ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ กรยิ้มบางๆแต่ในแววตาเหมือนซ่อนบางอย่างไว้ บางครั้งคนที่เราคิดว่ารักอาจเป็นคนที่เราควรกลัวที่สุด คืนนั้น พายุโทรมาหาอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาเยือกเย็นจนมีนาขนลุก มีนา ฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำอะไรโง่ๆเสียงหัวเราะในปลายสายยังคงดัง ในขณะเดียวกันเสียงเคาะประตูห้องของเธอก็ดังขึ้นอย่างแรง ตุบตุบตุบ เธอเดินช้าๆไปเปิดประตู แต่เมื่อประตูเปิดออกไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงกล่องเล็กๆวางอยู่บนพื้น ในกล่องนั้นคือสร้อยเส้นเดิมที่เธอเห็นผู้หญิงคนนั้นใส่ และกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่เขียนไว้ว่า ความรักมักซ่อนความลับที่อันตรายที่สุดไว้เสมอ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่ในใจของมีนามันกลับเงียบงันเกินบรรยาย เธอหยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง และเดินไปทางร่างที่นอนนิ่งอยู่กลางห้อง พายุทำไมต้องเป็นแบบนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือชื่อของคนตายบนพื้น ก่อน มือของมีนาสั่นสะท้าน เธอค่อยๆยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เสียงปลายสายดังขึ้นเบาๆ มีนา เธอทำอะไรลงไป มันคือเสียงของกร ทั้งๆที่เขานอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้าเธอ เลือดยังไม่ทันแห้ง แต่เสียงของเขาชัดเจนจนขนลุก กรนายยังอยู่เหรอ เสียงของเธอสั่นเธอถอยหลังช้าๆ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วๆจากปลายสาย ตามด้วยเสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลง ความมืดปกคลุมทั่วทั้งห้องมีนาแทบหายใจไม่ออก เสียงฝนกระแทกกระจกดังราวกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณ ในความมืดเธอเห็นเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือด ใบหน้าเขาเหมือนกรทุกอย่าง มีนา เสียงนั้นกระซิบใกล้หู เธอคิดว่าใครคือฆาตกรกันแน่ มีนาร้องไห้น้ำตาไหลพราก เธอถอยหลังชนผนังมือยังถือมีดไว้แน่น อย่าเข้ามา เธอตะโกนเสียงสั่น เงานั้นไม่หยุด มันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที แสงฟ้าแลบวาบขึ้นชั่ววินาที ทำให้เธอเห็นชัดว่ารอยยิ้มของชายคนนั้นไม่ใช่ของกร มันคือรอยยิ้มของพายุ เสียงฟ้าร้องดังสนั่น มีนาทรุดตัวลงกับพื้นมือปล่อยมีดหล่นกระทบพื้นเสียงดัง ทุกอย่างเริ่มหมุนเธอแทบไม่แน่ใจว่าอะไรคือความจริง พายุหรือกร ใครกันแน่ที่ตายไปแล้ว ใครคือคนที่ยังอยู่ตรงนี้ โทรศัพท์ที่ตกอยู่ข้างตัวดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างขึ้นท่ามกลางความมืด ข้อความเดียวที่ปรากฏบนจอคือประโยคสั้นๆฉันเตือนแล้วว่าอย่ารักคนผิด และก่อนที่เธอจะทันขยับ เสียงเปิดประตูดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงประตูเปิดออกช้าๆบานไม้เก่าครางเอียดเหมือนกำลังจะขาด มีนาหันกลับไปด้วยหัวใจที่เต้นรัวเธอแทบกลั้นหายใจ ในความมืดเธอมองเห็นเพียงเงาของคนหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่งใสเสื้อกันฝนเปียกน้ำทั้งตัว ฝนจากด้านนอกไหลเข้ามาตามพื้นจนชื้นเย็น พายุใช่ไหมเสียงเธอแผ่วเบา เงานั้นไม่ตอบเพียงเดินเข้ามาช้าๆทุกก้าวที่ย่างเข้ามาเหมือนเสียงหัวใจของเธอกระทบผนังห้อง มีนาถอยหลังไปจนชนโต๊ะ มือคว้ามีดขึ้นมาอีกครั้ง อย่าเข้ามาฉันบอกให้หยุด แต่เขายังเดินต่อไป จนแสงฟ้าแลบสว่างอีกครั้ง และเธอเห็นใบหน้าชัดเจน ใช่มันคือพายุจริงๆ แต่ใบหน้าของเขาซีดเผือด ตาแดงก่ำเหมือนคนไม่หลับมาหลายคืน รอยขีดข่วนเต็มแขนเสื้อของเขามีคราบเลือดเป็นปื้น มีนาเธอฆ่าเขาทำไมเสียงพายุสั่น ก่อนไม่ใช่คนเลวเขาพยายามช่วยเธอจากฉัน มีนาชะงัก จากนายเหรอหมายความว่ายังไง พายุหัวเราะในลำคอเสียงนั้นเย็นจนขนลุก เธอไม่รู้เหรอว่าใครเริ่มทุกอย่างนี้ก่อน มีนาจ้องตาเขา ในแววตาคู่นั้นไม่มีความอบอุ่นอีกต่อไปมีเพียงเงามืดของบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ พายุ นายทำอะไรไว้ เขาเดินเข้ามาใกล้เธออีกก้าว มือของเขาเอื้อมมาแตะกรอบหน้าเธอเบาๆฉันรักเธอนะมีนา น้ำตาไหลจากดวงตาเธออย่างช้าๆถ้ารักแล้วทำไมถึงต้องโกหก พายุยิ้มยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้าและบ้าคลั่งในเวลาเดียวกัน เพราะบางครั้งความรักก็ต้องมีคนตาย มีนาสั่นสะท้าน เธอกำมีดแน่นรู้ดีว่าตอนนี้เธออยู่ในห้องเดียวกับปีศาจที่เธอเคยรัก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งคู่หันไปมองพร้อมกัน ชื่อที่ขึ้นบนหน้าจอคือกร มีนาหายใจแรงมือเธอสั่นจนโทรศัพท์แทบหล่น เธอกดรับสายด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงในสายเบาราบเรียบ มีนาอย่าเชื่อเขาคนที่อยู่กับเธอตอนนี้ไม่ใช่พายุ และในวินาทีนั้นเอง ชายตรงหน้าก็ยิ้มช้าๆก่อนพูดด้วยเสียงเยือกเย็น ในที่สุดเขาก็โทรมาแล้วสินะ ฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงน้ำกระทบกระจกเหมือนจังหวะหัวใจของมีนาที่เต้นแรงขึ้นทุกวินาที เธอมองชายตรงหน้าใบหน้าที่เธอรู้จักดีแต่ตอนนี้มันกลับดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นายไม่ใช่พายุ เสียงของเธอสั่นเหมือนกำลังกลืนคำถามลงไปในลำคอ ชายคนนั้นยิ้มมุมปากดวงตาเยือกเย็น ฉันบอกแล้วไงว่าความรักของเรามีความลับที่เธอยังไม่รู้ ในขณะที่เขาพูดเสียงในโทรศัพท์ยังดังอยู่ ก่อนพูดด้วยเสียงรีบเร่ง มีนาฟังฉันดีๆอย่ามองตาเขา เขาจะใช้มันกับเธอ จู่ๆสัญญาณก็ขาดหายไปเสียงขาดพรืดก่อนเงียบสนิท ไฟในห้องกระพริบอีกครั้งแล้วดับลงอย่างถาวร ความมืดปกคลุมทั้งห้อง มีนาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ ช้าแต่ชัดเจน เธอถอยหลังชนกำแพงอีกครั้งมือกำมีดแน่น นายเป็นใครกันแน่ เสียงหายใจของเขาใกล้จนรู้สึกถึงไออุ่นที่ต้นคอ ฉันก็คือพายุนั่นแหละ เขากระซิบ แต่ไม่ใช่พายุที่เธอรู้จัก ฟ้าแลบอีกครั้ง แสงสว่างว่าผ่านหน้าต่าง ในชั่วขณะนั้นเธอเห็นเงาของชายสองคนซ้อนทับกันอยู่ตรงหน้า เงาหนึ่งคือพายุอีกเงาคือกร ทั้งสองเหมือนกำลังยืนอยู่ในร่างเดียวกัน มีนาตาเบิกกว้างเธอแทบหยุดหายใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ชายตรงหน้าโน้มตัวลงใกล้เงาของเขาแนบชิดกับใบหน้าเธอ ฉันพยายามเตือนเธอแล้ว มีนาว่าความรักของเรามันมีราคาที่ต้องจ่าย เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นทั่วเมือง ในขณะเดียวกันเสียงประตูอีกบานด้านหลังห้องก็เปิดออก แสงไฟจากทางเดินสาดเข้ามา ร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น มือถือปืน และเสียงของเขาสั่นพร่าขณะพูดว่า มีนาวางมีดลงสยาเชื่อมันนั่นไม่ใช่ฉัน มีนาหันขวับไปตามเสียงนั้น มือเธอสั่นจนมีดแทบหลุดจากปลายนิ้ว แสงไฟจากทางเดินสาดกระทบใบหน้าของชายที่ถือปืน มันคือพายุอีกคนหนึ่ง พายุ เสียงเธอแทบไม่ออกจากลำคอ เธอมองกลับไปยังชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าในเงามืด เขายังยิ้มเหมือนกำลังรอให้เธอเลือก ตอนนี้มีพายุสองคนอยู่ในห้องเดียวกัน หนึ่งคนยืนอยู่ในแสง อีกคนยืนอยู่ในเงา ฝนข้างนอกตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนในอกมีนา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา มีนาอยากขยับ พายุในแสงพูดเสียงแข็ง คนตรงหน้านั่นไม่ใช่ฉันมันคือคนที่ฆ่ากร โกหก เสียงจากเงามืดตอบกลับ ฉันต่างหากที่พยายามช่วยเธอจากเขามีนาดูสิเขาถือปืนจะยิงเธอแล้ว มีนาหันมองซ้ายทีขวาที น้ำตาไหลพรากร่างกายสั่นสะท้าน พอเถอะพอแล้วฉันไม่รู้ว่าใครเป็นใครอีกต่อไป เงามืดขยับเข้ามาอีกก้าว เสียงฝีเท้าแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล มีนาฟังเสียงหัวใจของเธอสิ เธอรู้ว่าใครคือคนที่รักเธอจริงๆ พายุในแสงชูมืออีกข้างขึ้นช้าๆอย่าฟังมัน มันพูดทุกอย่างเพื่อหลอกเธอมันไม่ใช่คนมันคือสิ่งที่กรเตือนเอาไว้ก่อนตาย ชื่อของกรทำให้มีนาชะงัก เธอก็มองร่างไร้ชีวิตที่ยังนอนอยู่บนพื้นตอนนี้เลือดเริ่มแห้งกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม มือเธอเริ่มสั่นอีกครั้งราวกับมีอะไรบางอย่างในใจเริ่มแตกออก ชายในเงามืดหัวเราะเบาๆกรนะเหรอเขาเป็นคนที่เปิดประตูให้นรกเข้ามาในชีวิตเธอ ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แสงแฟลชจากกระสุนส่องวาบทั่วห้อง เสียงมีหนักรีดร้องก้องอยู่ในความมืด เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งร่างของชายในเงามืดล้มลงกับพื้น พายุในแสงยืนหอบหยาดน้ำฝนไหลตามขมับ ฉันบอกแล้วไงฉันจะปกป้องเธอ มีนาเดินเข้าไปช้าๆมือยังถือมีดแน่น เธอหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาทั้งคู่มองสบกันนานจนโลกทั้งใบดูเหมือนหยุดนิ่ง แล้วเธอก็พูดเบาๆถ้าอย่างนั้นทำไมเลือดบนเสื้อของนายถึงเป็นสีเดียวกับเลือดของกร เสียงฝนภายนอกกลายเป็นเพียงเสียงพร่าที่คล้ายลมหายใจของปีศาจ พายุชะงักสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาทีแต่มีนามองเห็นชัด มีนามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด น้ำเสียงของเขาอ่อนลงแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่เหรอเธอพูดเสียงสั่น มือเธอยกมีดขึ้นช้าๆปลายคมสะท้อนกับแสงฟ้าแลบ งั้นนายบอกฉันสิ ทำไมเลือดของเพื่อนนายถึงอยู่บนตัวนาย พายุถอยหลังหนึ่งก้าว ก่อนเขาพยายามฆ่าเธอฉันแค่ โกหกเธอตะโกนน้ำตาไหลไม่หยุดฉันเห็นสายตาเขาก่อนตายเขาไม่ได้จะทำร้ายฉัน ความเงียบปกคลุมห้อง มีเพียงเสียงหยดน้ำฝนตกใส่พื้นไม้ พายุหลบตาแล้วหัวเราะเบาๆราวกับยอมรับในสิ่งที่ปิดบังไว้ ก็ได้ ถ้าเธออยากรู้ความจริง เขายกมือขึ้นปาดเลือดที่คางแล้วพูดช้าๆก้อนกับฉันเราเป็นฝาแฝด มีนาตาเบิกกว้าง อะไรนะฝาแฝด เขาพยักหน้าพวกเราโตมาด้วยกันแต่ก่อนแย่งทุกอย่างไปจากฉันความรักงานแม้แต่เธอ น้ำเสียงของเขาสั่นด้วยความเจ็บปวดเขาเข้าหาเธอก่อนฉันเธอจำไม่ได้เหรอว่าใครเป็นคนช่วยเธอจากอุบัติเหตุครั้งนั้น ภาพในหัวของมีนาวูบกลับไปยังคืนฝนตกเมื่อหลายปีก่อน เธอจำได้ว่ามีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาช่วยเธอจากรถที่เสียหลัก หน้าเขาเต็มไปด้วยเลือด แต่ในตอนนั้นเธอคิดว่าเป็นกร พายุมองหน้าเธอดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเศร้า มันเป็นฉันไม่ใช่เขา มีนาก้มมองมีดในมือ เสียงลมหายใจของเธอสั่นไหวเหมือนเปลวเทียนใกล้ดับ นายฆ่าเขาเพราะฉันเหรอ พายุไม่ตอบเขาเพียงเดินเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบของเขาแตะลงบนแก้มเธอเบาๆเพราะเธอคือทั้งหมดของฉันมีนา แม้แต่ถ้าต้องฆ่าทั้งโลกฉันก็จะไม่ยอมเสียเธอไปอีก มีนานิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม แสงฟ้าแลบอีกครั้งเธอมองเห็นเงาของเขาในกระจกด้านหลัง แต่ในกระจกนั้นไม่มีใบหน้าของพายุเลย มีเพียงเงาดำว่างเปล่า และดวงตาสีแดงที่ค่อยๆลืมขึ้นในความมืดนั้น มีนาก้าวถอยหลังจนหลังชนกระจก เสียงหายใจของเธอกระทบผนังห้องราวกับเสียงสะอื้นของคนหลงทางในฝันร้าย เธอเหลือบมองเงาดำในกระจกอีกครั้งดวงตาสีแดงคู่เดิมยังคงจ้องตอบเธอ แต่คราวนี้มันเริ่มยิ้ม ริมฝีปากในเงาขยับขึ้นช้าๆเหมือนพูดบางคำ แต่ไม่มีเสียงออกมา มีนาแทบหายใจไม่ออก พายุเธอเรียกชื่อเขาเบาๆชายตรงหน้าเธอยืนนิ่งไม่ตอบ แววตาเขาเริ่มว่างเปล่าเหมือนกำลังถูกอะไรบางอย่างดึงไว้ เงาในกระจกเริ่มเคลื่อนไหว ช้าก่อนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเหมือนมันกำลังพยายามจะหลุดออกมาจากอีกฝั่งของโลก กระจกเริ่มสั่น เสียงแตกดังแกรกๆราวกับจะปริออก มีนาเบิกตากว้างเธอกับมีดแน่นแนบอก นี่มันเกิดอะไรขึ้น พายุเอื้อมมือมาหาเธอ อย่ามองมันมีนาอย่ามอง ไม่ทันจบคำ กระจกแตกเป็นเสียงดังสนั่น เศษกระจกกระเด็นกระจายเต็มห้อง และบางสิ่งที่มีร่างเหมือนพายุทุกอย่างแต่ผิวซีดขาวดวงตาแดงเลือด ค่อยๆก้าวออกมาจากเงานั้น มีนากรีดร้องมือเธอสั่นจนมีดร่วงลงพื้น พายุถอยหลังมือคว้าแขนเธอไว้แน่น หนีไปมีนามันไม่ใช่ฉันมันคือสิ่งที่อยู่ในฉันมาตลอด ร่างในเงาใส่แย้ยิ้มเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้น นายคิดว่าจะซ่อนฉันได้เหรอพายุ เพราะฉันต่างหากที่เป็นเจ้าของความรักของเธอจริงๆมีนาน้ำตาไหลเธอมองทั้งสองร่างที่เหมือนกันราวกับเงา หนึ่งคนหอบหายใจอีกคนหัวเราะ ทั้งคู่ต่างมองเธอราวกับจะให้เธอเลือก มีนาเสียงพายุเอื้อนเอ่ยอย่าปล่อยฉันไป มีนาเสียงจากเงาดังขึ้นตามเธอรู้ดีว่าฉันอยู่กับเธอตลอดมาตั้งแต่วันแรกที่เธอเริ่มรัก เธอถอยหลังช้าๆเสียงฟ้าผ่าอีกครั้งจนห้องทั้งห้องสว่างวาบ สองร่างตรงหน้าหายไปในชั่วพริบตาเหลือเพียงกลิ่นเลือดจางๆและเงาที่สั่นไหวบนพื้น โทรศัพท์ของเธอดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอส่องแสงในความมืด ชื่อที่ปรากฏขึ้นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มีนาโทรกลับหน่อยฉันพายุ มือของมีนาสั่นขณะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอจ้องชื่อบนหน้าจออยู่นานราวกับไม่อยากเชื่อสายตา เสียงฝนยังคงตกทีเสียงฟ้าผ่าดังสะท้อนจนกระจกสั่นไหว เธอค่อยๆกดรับสาย พอพายุ เสียงเธอเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย เสียงจากปลายสายดังขึ้นอ่อนโยนอบอุ่นเหมือนเสียงที่เธอจำได้ดี มีนาเธออยู่ไหนฉันกำลังตามหาเธอ หัวใจของเธอกระตุก นายอยู่ที่ไหนกันแน่ ฉันอยู่ข้างนอกนี่ไงฝนตกหนักมากเธออย่าออกมานะเดี๋ยวฉันขึ้นไปหา มีนามองรอบห้องเธอยังเห็นเศษกระจกแตกกระจายบนพื้น เลือดติดอยู่ตามขอบโต๊ะกลิ่นเหล็กยังลอยอวน เธอก็มองมีดที่ตกอยู่ปลายมีดนั้นมีเลือดเปรอะชัด พายุ เธอพูดเสียงสั่นฉันเห็นนายหรือบางสิ่งที่เหมือนนายอยู่ในห้องนี้เมื่อกี้ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนเสียงของพายุจะดังกลับมาแผ่วเบาแต่ชัดเจน มีนาฟังฉันดีๆอย่าเชื่อสิ่งที่เธอเห็นในกระจก ทำไม เพราะมัน คือฉันอีกคนหนึ่ง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ นายพูดอะไร เสียงพายุในสายเริ่มสั่น ตอนฉันยังเด็กฉันกับกรเคยเล่นพิธีเก่าของหมู่บ้านมันเป็นพิธีเรียกเงาคู่คนที่จะสะท้อนใจเราทุกอย่าง กรหยุดพิธีนั้นแต่ฉันไม่หยุด มีนาหายใจถี่ ภาพเงาดำในกระจกผุดขึ้นในหัวอีกครั้งดวงตาแดงเรือนในความมืดนั้นยังฝังอยู่ในใจ แล้วตอนนี้มันต้องการกลับเข้ามาในร่างฉันอีกครั้งเสียงพายุแผ่วและถ้ามันทำได้เธอจะเป็นคนแรกที่มันฆ่า เสียงเคาะประตูดังขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงลมไม่ใช่เสียงฝน แต่เป็นเสียงชัดเจนหนักแน่น3 ครั้ง ตุบตุบตุบ มีนาหันไปทางประตู เสียงปลายสายพูดทันที มีนาอย่าเปิดประตูเด็ดขาดไม่ว่าใครจะเรียกชื่อเธออย่าตอบ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา เสียงจากอีกฝั่งของประตูก็ดังขึ้น เป็นเสียงของพายุชัดเจน เหมือนจริงทุกถ้อยคำ มีนาเปิดประตูสิฉันเอง เสียงฝนเริ่มซาเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นปะปนกับกลิ่นเลือดที่ยังไม่จางจากพื้นห้อง มีนายืนเงียบอยู่กลางห้องมือเธอยังกำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เสียงพายุจากปลายสายยังดังอยู่มีนาอย่าเปิดประตูนะฟังฉัน แต่เสียงอีกเสียงหนึ่งเสียงที่เหมือนกันทุกถ้อยคำยังคงเคาะประตูต่อไป มีนาฉันหนาวมากเปิดประตูให้ฉันหน่อย เธอหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงทั้งสองเริ่มซ้อนกันเหมือนกำลังพูดพร้อมกัน เสียงหนึ่งจากโทรศัพท์ อีกเสียงหนึ่งจากนอกห้อง คำพูดเดียวกัน น้ำเสียงเดียวกัน มีนาเธอยังรักฉันไหม เธอค่อยๆลดโทรศัพท์ลงจากหู ภายในห้องเงียบกริบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มีนาเดินไปที่กระจกบานแต่เศษแก้วสะท้อนเงาเธอเป็นร้อยชิ้น แต่ในเศษหนึ่งเธอเห็นเงาของพายุยืนอยู่ข้างหลัง นายอยู่ที่นี่ใช่ไหมเธอกระซิบเบาๆเงาในกระจกพยักหน้า ริมฝีปากขยับเป็นคำพูดที่ไม่มีเสียง ฉันไม่เคยไปไหน มีนาอมยิ้มบางๆทั้งน้ำตา เธอวางโทรศัพท์ลงบนพื้นค่อยๆเดินไปที่ประตู เสียงเคาะหยุดลงเหมือนคนด้านนอกกำลังรอคำตอบสุดท้าย เธอวางมือบนลูกบิดสูดลมหายใจลึก พายุ เสียงจากอีกฝั่งขานตอบ มีนา เธอยิ้มเศร้า บางทีความรักของเรามันควรจบตั้งแต่ตอนที่ยังสวยงาม จากนั้นเธอบิดลูกบิดประตูช้าๆ เสียงเปิดประตูดังขึ้นพร้อมลมฝนที่พัดเข้ามา แสงฟ้าแลบสว่างวาบทั่วห้องแล้วทุกอย่างก็กลืนหายไปกับความเงียบ เมื่อฝนหยุดตก เจ้าหน้าที่ตำรวจพบประตูห้องเปิดค้างไว้ ภายในมีเพียงกลิ่นดอกมะลิแห้งและเศษกระจกที่สะท้อนเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่ในนั้น ไม่มีใครรู้ว่าในเงานั้น เธอกำลังยิ้มให้ใคร หรือกำลังรอให้เขากลับมาอีกครั้ง